จะไปถึงขั้นต่อไปนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับ ก็ ท่าน ผู้ผู้ช่วยผู้จัดการนะครับว่าอยู่ด้วยกันนานนะครับก็เลยเรียกเรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกนะครับขออภัยนะครับ นักคุณพัฒพงศ์ครับสุขมนันท์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับได้ฉายภาพเรื่องเกี่ยวกับความการทำงานของกองทุนนะครับ แล้วก็เรามีความคาดหวัง จะเดินไปถึงตรงจุดไหนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับรู้สึกว่าจะมีสไลด์นะครับครับขอขออนุญาตฉายสไลด์ด้วยนะครับครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับคุณอิทประกันพรนะครับอย่างไรนะครับก็ในภาพเนี่ยพูดถึงเรื่องของเอ่อ ถ้าท่านมองอาจจะนึกถึงการการไปโรงเรียนนะครับของเด็กแต่ละคนนะครับก็จะมีอุปสรรคต่างๆที่จะทำให้น้องๆเหล่านี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ภาพแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องของเอ่อเรื่องของความชีวิตจริงนะครับเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาสถานะที่แต่ละคนเผชิญอยู่เนี่ยแต่ละคนโอกาสไม่เท่ากันที่จะไปโรงเรียนบางคนทางบ้านพร้อมหน่อยนะครับบางคนทางบ้านอาจจะไม่พร้อมหรือมีความไม่พร้อมทางด้านร่างกายทางด้านครอบครัวอันนี้ก็จะเป็นมิติความสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่ที่เราทุกคนเผชิญอยู่นะครับในการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการนั้นนี้ผมเข้าใจว่าท่านทำงานเต็มที่มากๆเลยนะครับท่านพยายามดูแลน้องๆทุกคนด้วยด้วยด้วยกำลังที่มีอย่างเต็มที่เราจะเห็นภาพการศึกษาที่เราเรียกว่าเท่ากันนะครับการศึกษาที่ดูแลทุกคนเสมอหน้ากันหมดนะครับมีการจัดสรรเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานการจัดการศึกษาในระดับประถมมัธยมกระทรวงศึกษาธิการดูแลน้องๆทุกคนได้อย่างทั่วหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ภารกิจที่กสที่ทางกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยจัดการศึกษาต่างๆรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจตระเวนชายแดนองค์กรภาคเอกชนต่างๆพยายามดูแลในภารกิจของตัวเองเต็มที่นะครับเพื่อให้น้องๆเหล่านี้เข้าถึงการศึกษาเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าสิ่งที่กสชวนทำ เนื่องจากกสเป็นหน่วยงานเล็กนะครับเราพยายามทำในส่วนที่อาจจะเพิ่มเติมนะครับให้หน่วยงานที่เขาเป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยทำงานอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ชวนเจ้าของเรื่องครับชวนท่านชวนคน Maehongson ชวนคนจังหวัดต่างๆทำงานเรื่องว่าเอ๊ะที่ Maehongson เนี่ยเรามีน้องคนไหนที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษในเรื่องอะไรหรือเปล่าสุขภาพหรือเปล่าครอบครัวหรือเปล่าเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับหาตัวน้องๆคนนั้นให้เจอแล้วก็แล้วก็สนับสนุนเขาเป็นพิเศษครับเพราะว่าความความที่เขาอาจจะต้องการการดูแลมากกว่าคนอื่นนะครับอันนั้นก็จะเป็นโจทย์ที่เราเรียกว่าความการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษานะครับก็แทนที่ด้วยภาพที่สาม นะครับอีกภาพหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงกับที่ท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องของความยุติธรรมนะครับแต่ก็เป็นเป็นอีกโจทย์หนึ่งซึ่งเราพยายามมองว่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ที่กีดกันน้องที่ทำให้น้องเอ่อไม่ได้ไม่ได้ใช้ศักยภาพเต็มตามที่ควรอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยซึ่งมันเป็นไปทางการศึกษาเนี่ยเราจะทลายกำแพงนั้นได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพหนึ่งซึ่งเอ่อเราคิดว่าหลังจากนี้กสจะชวน บ้านเรานะครับเดินไปในสู่ทิศทางนั้นแต่แน่นอนครับมันไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสี่ภาพที่ขยายคำว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาความเท่าเทียมความเสมอภาคนะครับแล้วก็เรื่องของการการทำลายอุปสรรคเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นะครับผมชวนท่านดูภาพอีกภาพหนึ่งครับอันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งกสศอยากชวนคน Maehongson เอ่อเอาเข้าจริงก็ไม่เฉพาะ Maehongson นะครับก็เป็นจังหวัดอื่นๆที่ทำงานด้วยกันแต่ว่าหลังจากนี้นะครับเราอยากเห็นการการดูแล น้องๆของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในภาพเนี่ยจะเป็นภาพที่เราทำเรื่องของแผนสามปีของกสศหลังจากนี้นะครับก็จะแยกเป็นสามภาพเหมือนกันนะครับมันมีอยู่ภาพสามเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษานะครับเอ่อเราเข้าใจว่าเด็กยากจน จำนวน สี่ล้านสองแสน คนที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักของกสศเนี่ยเราอยากเห็นน้องๆทุกคนเข้าถึงการศึกษานะครับที่มีคุณภาพนะครับอันที่หนึ่งคือทำให้เกิด ขออภัยครับ ทำให้เกิดความมั่นใจว่าน้องๆทั้ง สี่ล้านสองแสน คนเนี่ยจะสามารถได้รับการ เอ่อเรียนรู้ตามกำลังตัวเองได้ขนาดไหนนะครับเรากำลังพูดถึงการลดเรื่องของข้อข้อจำกัดความยากจนข้อจำกัดด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ความไม่พร้อมของครัวเรือนต่างๆนะครับ มีการพูดถึงวิธีการทำงานในเรื่องของการมีระบบข้อมูลนะครับในการที่จะชี้ไปที่ สี่ล้านสองแสน คนเนี่ยชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับมีการพูดถึงเรื่องของการทำงานกับคุณพ่อคุณแม่นะครับทำยังไงที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ให้การสนับสนุนลูกตามที่ ลูกสนใจนะครับหรือที่จะเหมาะกับชีวิตของน้องเขานะครับมีการพูดถึงการทำงานกับการศึกษาที่ยืดหยุ่นนะครับมีการพูดถึงการติดตาม ดึงน้องกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาเหมือนที่ทาง Maehongson กำลังทำในช่วงที่ผ่านมานะครับพวกนี้เป็นเรื่องของภาพของหลักประกันโอกาสทางการศึกษาที่เราอยากเห็นนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่หนึ่งโจทย์ที่สองครับมันจะโยงไปที่โจทย์ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับในเรื่องของหลักประกันโอกาสทางการศึกษาเนี่ยเราพูดถึงการศึกษาว่าทำอย่างไรที่การศึกษามันจะมีทางเลือกของแต่ละชีวิตท่านผู้ว่าพูดตอนแรกเรื่องของการสอนปลาให้ว่ายน้ำนะครับเราก็ไม่อยากเห็น Maehongson สอนปลาให้ว่ายน้ำนะครับเรามีเด็กที่ มีมีมีทักษะแบบอื่นก็น่าที่จะมีการเรียนรู้การจัดการศึกษาที่เหมาะกับน้องเขานะครับเราพูดถึงการเทียบโอนหน่วยกิตของการจัดการเรียนการสอนเราพูดถึงการเรียนนอกห้องเรียนที่สามารถเอามาเทียบโอนเทียบหลักสูตรแล้วก็ไปเทียบวุฒิการศึกษาได้นะครับเราพูดถึงการทำงานกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมน้องๆเขาเราพูดถึงการทำระบบสามเพศในการที่จะดูแลน้องกลุ่มนี้ได้นะครับก็เป็นตัวอย่างของทางเลือกของการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นที่ที่ทาง Maehongson ทำแล้วนะครับแล้วผมเข้าใจว่าเดี๋ยวพอได้ฟังท่านวิทยากรต่อเนี่ยคงจะเห็นตัวอย่างของการทำงานภาพนี้ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับที่สำคัญที่สุดเราพูดถึงการกระจายความเป็นเจ้าของของการจัดการศึกษานะครับ ภาพที่เราพูดถึงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ที่ทาง ทีมงานแม่ฮ่องสอนชวนท่านทำงานในวันนี้ครับเป็นเป็นเป็นเอ็กซ์ไซส์หนึ่งของการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ที่เราคิดว่าคนแม่ฮ่องสอนน่าที่จะมาร่วมเป็นเจ้าของด้วยกันในการออกแบบการจัดการศึกษาของคนแม่ฮ่องสอนเองนะครับทำอย่างไรที่จะให้การศึกษาของแม่ฮ่องสอนนั้นยืดหยุ่นเหมาะกับน้องแต่ละคนแล้วก็เป็นหลักประกันโอกาสทางการศึกษาของคนแม่ฮ่องสอนเองที่จะเติบโตมาเป็นพลเมืองในอนาคตนะครับเราพูดถึงเรื่องของการทำเรื่องของ คณะทำงานที่กว้างขวางนะครับที่นั่งอยู่บนบนฟลอร์นี้หรือนั่งอยู่ ในห้องประชุมนี้ด้วยกันนะครับเราพูดถึงการมีระบบข้อมูลสารสนเทศเราพูดถึงการสื่อสารรณรงค์ที่จะทำให้คนแม่ฮ่องสอนตระหนักรู้ถึงปัญหาแล้วก็เข้ามาทำงานด้วยกันเราพูดถึงการทำตัวอย่างของความสำเร็จที่จะให้การจัดการศึกษาของแม่ฮ่องสอนเกิดขึ้นเราพูดถึงเรื่องของแผนการศึกษาของแม่ฮ่องสอนในอนาคตว่าเราจะ pool ทรัพยากร share resource กันได้อย่างไรพวกนี้เป็นรูปธรรมของการกระจายความเป็นเจ้าของที่คนแม่ฮ่องสอนสามารถที่จะดูแลกันเองได้นะครับก็ทั้งสองภาพก็ฝากไว้เป็นเป็นมุมมองในช่วงเช้าวันนี้ครับเพื่อที่จะทำให้การดูแลการศึกษาของคนแม่ฮ่องสอนอยู่ในมือของทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตจบเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะครับคุณณัฐพงศ์ก็ฉายภาพนะครับฉายภาพของการทำงานเรื่องความเหลื่อมล้ำต่างๆให้เห็นนะครับเข้าใจว่าท่านผู้ว่าอยากจะ react สักนิดนึงนะครับครับ เชิญครับท่านผู้ว่าครับ
ก็เดี๋ยวฝาก พมนี่น่าจะพูดเรื่องคนพิการใช่ไหม พูดคนพิการหรือเปล่าเรื่องคนด้อยโอกาสอันนี้ท่านจะ พูดเรื่องอะไรฮะ ชุมชนนะผมไม่มีโอกาสได้ฟังท่านแต่นี่ได้ฟังบ่อยไม่เป็นไร นะแต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสก็สรุปก็แล้วกันศึกษาได้ฟังบ่อยนี่ก็ฟังบ่อยนะ ท่าน นะครับปิติปัญญานะครับก็ปิดท้ายที่ผมผมมีราชการผมนี่ก็โลภมากนะรับปากทั้งหมดนะพระก็ไปนะชาวบ้านไปภัยพิบัติก็ไปนะเอาเป็นว่าผม ดีใจนะครับที่แม่ฮ่องสอนหลายหลายอย่างเนี่ยมาลง แสดงว่าทุกคนเนี่ยโฟกัส เข้าใจแม่ฮ่องสอนแล้ว นะเรายังมีนอกจากเรื่องนี้เรายังมีพื้นที่นวัตกรรมด้วยนะครับ ยังมีพื้นที่นวัตกรรมก็ฝากท่านศึกษาด้วยนะ เอ่อเราเป็นจังหวัดไม่กี่จังหวัดที่ที่ทำเรื่องนี้ ก็อย่าให้เสียของนะฮะเรื่องนี้ก็เหมือนกัน อย่าให้เสียของแล้วก็หลายๆท่านที่เป็นภาค ประชาสังคมด้วยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ได้ฟัง ก็หรือไม่ได้ฟังท่านท่านทำเอกสารเสนอผมมา ผมไม่ได้มี ความรู้มากพอที่จะไปสรุปว่ามันควรจะเป็นยังไง แต่ผมอยากจะฟังข้อเสนอของพวกท่านจริงๆนะครับก็ฝากท่านผู้ช่วยด้วยนะที่ไอ้ไอ้ที่เป็นรูปธรรมเนี่ยมันจะอันไหนที่ประสบความสำเร็จนะฮะ ผมยังมีคำถามในหัวอีกเยอะแยะแต่ในเชิงนโยบายเนี่ย นะครับทางจังหวัด Maehongson ในฐานะที่ผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดผมพยายามจะผลักดันเรื่องประเด็นเรื่องการศึกษาเข้าไปในยุทธศาสตร์จังหวัด นะครับผมจะนะแน่นอนครับผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดผมเป็นตัวแทนของรัฐบาล ที่มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องขับเคลื่อนงานของรัฐบาลของกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ประการที่หนึ่งของผมแต่หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งของผมก็คือ ผมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนคน Maehongson ผมต้องดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุข รวมทั้งใช้การศึกษาในการนะครับทำให้ คน Maehongson มีโอกาสชีวิตที่ดีขึ้น นะครับผมเชื่อว่าการศึกษาแต่การศึกษาแบบไหน ถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้น การศึกษาแบบ ที่เราทำกันอยู่ในโรงเรียนผมเคยเห็นเด็กเครียดวันก่อนผมเจอยูนิเซฟ ผมก็ถามว่าเกาหลีนี่เป็นยังไงบอกเกาหลีมีระบบการศึกษาที่ดีเยี่ยม แต่ผอ.ยูนิเซฟประจำประเทศไทยเขาเป็นคนเกาหลีแต่เด็กเครียดมากแข่งกันสูงมาก ไม่มีความสุขเลย นะครับทุกคนมุ่งไปเป้าหมายเดียวกันหมด นะทั้งทั้งที่ความสุขนี่มันกระจัดกระจายไปอยู่ในพื้นในรูปแบบต่างๆอีกมากมาย นะ ผมเห็น อย่างนั้นแล้วผมก็เออแล้วแล้วเราจะเอาแบบนี้เนี่ย มาใช้ในบ้านเมืองหรือมาใช้ในโรงเรียนต่างๆมาใช้กับเด็กของเราทั้งหมดไหม นะฮะเด็กหลายคนพอกระเสือกกระสนที่จะเข้าไปเรียนในคณะ ดีๆตามความคิดของเขา เขาก็ไปไม่รอด แล้วก็กลับมาเรียนใหม่มาเริ่มใหม่อันนั้นยังดีนะครับอย่างบางคนเนี่ย ไป ไปเรียนแล้วไม่รอดก็โดดตึกมั่งอะไรมั่งนะมีความเครียด นะเพราะฉะนั้น ต้อง นะตั้งคำถามให้ดีว่าเรา เราทำเรื่องลดความเหลื่อมล้ำว่าเราทำแค่แค่ไหนแนวทางของเราเป็นยังไง นะทุกคนเสนอหมดนะผม ผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็จะได้รับไปดำเนินการ นะครับภาคประชาสังคมอาจจะบอกว่าต้องการพลังของรัฐต้องการการเปิดใจกว้างของรัฐของหน่วยงานของรัฐต้องการการ เอื้ออำนวยการของหน่วยงานของรัฐ อะไรต่างๆที่เสนอ นะครับแล้ว เดี๋ยวเราจะมีเวทีสัมมนานะ สัมมนาด้านการศึกษาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมอาจจะ ได้เอาจากต่อยอดจากเวทีนี้อีกทีนึงนะครับ ต้องขอบพระคุณจริงๆอยากฟังจริงแต่ไม่มีโอกาสได้ฟังจนจบ ครับเดี๋ยวผมต้องไปราชการงานอื่นต่อครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ว่านะครับ ครับ ก็ เรามีแขกสำคัญนะครับครับก็
ประเวศวสีท่านก็บอก Maehongson น่ะเหลื่อมล้ำสูงนะ keyword แค่นี้ก็ทำให้เราเห็นภาพนะคะว่าจังหวัดอื่นๆที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเราสองเท่าสามเท่าเขา นะคะแล้วก็องค์กรกสศ เราเป็นญาติกันตั้งแต่สสคแล้วค่ะ เราศรัทธาในองค์กรสสคที่คัดเลือกครูสอนดี สามร้อยหกสิบองศา ไม่ใช่ paper สวยหรูอย่างเดียวเอาไปเลยรางวัลอย่างนี้เป็นต้นนะคะครั้งนั้นเป็นประวัติการความตื่นเต้นตื่นตัวของทุกภาคส่วนของ Maehongson อย่างมีส่วนร่วมที่จะประเมินบุคลากรทางการศึกษาสักคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งครูผู้สอนต้องได้รับการยอมรับคือดีจริงๆอ่ะนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ สำคัญแล้วครั้งนั้นจำได้ค่ะทั่วประเทศไทย Maehongson เนี่ยคือ ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดอันนี้ได้โอกาสทั่วหน้าคราวนี้ Maehongson เนี่ยตั้งกรรมการได้เป็นอันดับหนึ่ง ท่าน ประธาน ท่านผู้จัดการกสศบอกโอ้โห Maehongson มันมาที่หนึ่งได้ยังไงอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องตรงนั้นมาเข้ามือ ตัวดิฉันโดยตำแหน่งประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะด้วยด้วยความคิดเห็นส่วนตัวหนึ่งด้วยความที่ เออถ้า Maehongson เป็นที่โหลหรือ Maehongson อยู่หลังเขาสนธยานี้ก็จะรับไม่ได้ก็เลย ทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันจนเราทำงานชิ้นนั้นในโครงการนั้นอย่างมีศักยภาพเราเลยได้รับโอกาสทางกสศ ให้ทุน ให้เข้าร่วมโครงการ เราพวกเราต้องภูมิใจนะคะว่า ทั่วประเทศไทยไม่ได้ทุกจังหวัดมียี่สิบจังหวัดเท่านั้นที่ได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับโอกาสพิเศษ ความพิเศษตรงนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาก็เป็นหน้าที่ของการศึกษาแต่มุมมองอีกหนึ่งของคนในสังคมว่าการศึกษาเป็นหน้าที่ของทุกคนทุกภาคส่วนอย่างนี้เป็นต้นนะคะตัวเรานี้ก็น้อยๆเราเป็นคน Maehongson อดีตเราก็เคยเป็นครู แล้วเราก็ผันชีวิตมาทำงานสื่อ จนเหมือนห้องเรียนใหญ่เราก็มองเห็นว่าโอ้ถ้าดังดังนั้นเนี่ยเราได้รับโอกาสเราต้องเต็มที่นะคะแล้วก็ทุกโครงการที่ได้มา เราก็พยายามแล้วก็อย่างหนึ่งคือค่ะทุกท่านคะกสศไม่ได้ ต่างจากมุมมองราชการอย่างหนึ่ง ไม่ใช่โจทย์เดียวแล้วก็ทุกคนไปทำ นะคะไปดูเชิงพื้นที่พื้นที่ของคุณบริบทเป็นยังไงคุณอยากทำอะไรเพียงแต่เราบอกเล่าไปอย่างนี้นะฮะเราก็ได้เสนอโครงการได้โอกาสแล้วก็ทำงานอย่างคุ้มค่า มีทุกช็อตทุกอะไรงานเราจะไม่เป็นงานอีเวนท์ที่ทำเสร็จแล้วก็จบแล้วก็ไม่เห็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วโครงการก่อนๆของเราที่ช่วยเหลือเด็กหลุดนอกระบบเนี่ยเราให้ทุนไปอย่างดีเราก็แค่ได้ถามข่าวติดตามเท่านั้นนะคะมาเฟสนี้เนี่ยค่ะทีมเรามีการพัฒนาทีมกลไกเครือข่ายเชิงพื้นที่แล้วประกอบกับทางท่านศึกษาธิการจังหวัดเราได้รับความกรุณาอย่างยิ่งทั้งผู้ว่าทั้ง นายอำเภอปลัดจังหวัดทุกภาคส่วนพมจ.อย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วคนใกล้ตัวที่สุดก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านมองเห็นเลยเด็กคนไหนได้เรียนหนังสือไม่ได้เรียนหนังสืออันนี้ก็เป็นสำนึกของพลเมืองแล้วก็โดยหน้าที่ด้วยนะคะ ในพื้นที่ของการปกครองท้องถิ่นท้องที่หากมีประชากรมีคนที่ได้รับการศึกษาไม่เป็นปัญหาต่อสังคมอันนี้คือสุดยอดปัญหาทุกอย่างเราจะน้อยลงส่วนความที่ต่ำเตี้ย เรียดิน จากคนที่ได้รับโอกาสแล้วก็ไปสูงไปต่อได้อย่างสบายเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดการพัฒนาพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นคุณภาพชีวิตที่ดีเอาที่ใกล้ตัวทำยังไงให้มันดีขึ้นดีขึ้นแล้วมันค่อยดีขึ้นงั้นมั่นใจว่าศักยภาพของคนเราไม่ต่างกัน ในวันหนึ่งที่เขามีโอกาสเขาก็ย่อมที่จะสูงขึ้นได้นะคะไม่ไม่ตกเป็นเหยื่อ ไม่ตกเป็นเหยื่อคำไม่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยสอนสอนให้เราคิดว่าถ้าเราช่วยคนที่เกือบจะตกเหวเนี่ย ตรงนี้คือในโลกของความเป็นจริงมันมีการหลอกลวงมันเป็นเหยื่อสิ่งเสพติดค้ามนุษย์ยาเสพติดต่างๆเยอะมากนะคะแล้วคนเหล่านี้ค่ะที่เราต้องสมควรได้ดูแลไม่ทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ยนะมันก็จะทำให้เขาเรียนรู้รู้เท่าทันมีประสบการณ์มีการเรียนรู้มีฐานะมีอะไรบ้างอย่างเนี้ยเราคิดแค่นี้นะคะแล้วเราก็คิดว่าเราไม่ทำซ้ำกับ ในภารกิจของส่วนราชการนะคะเราเสริมในสิ่งที่ที่มันต่างจากไปเสริมนอกแต่ว่าประโยชน์เท่าเทียมกันค่ะ
ขอบคุณครับเอ๊ะป้าขวัญศรีครับถามเติมนิดนึงครับว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆที่ป้ากำลังทำงานอยู่เนี่ยมีสักกี่กลุ่มนะครับทำไมจะต้องเป็นกลุ่มเหล่านั้นด้วยนะครับขอช่วยอธิบายเพิ่มเติมสักนิดครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลที่ดีที่สุดนะคะที่มีความเอาใจใส่ต่อเด็กที่หลุดนอกระบบการศึกษา ในพื้นที่อำเภอเมืองมีกี่คนมีบ้านเลขที่ชัดเจนเราใช้ข้อมูลตรงนั้นเป็นฐานแล้วใน step ต่อไปเนี่ยเราจะให้ฐานข้อมูลตรงนี้มีความครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้เป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นโดย ทางพื้นที่นะคะโดยสถิติสารสนเทศในในพื้นที่ของเราก็จะพยายามเป็นโจทย์ใหญ่อะค่ะที่เราจะทำอย่างไรให้มันสมบูรณ์ขึ้นเพราะว่านี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่เรา